อ๋อเหรอ
เริ่มนะ
อ่ะห้าสี่สามสองเป็นไงคะวันนี้ค่ะ
อ่ะมาเลยค่ะวันนี้ The Kingdom รวมตัวกันได้ไงคะสี่คน
โอ้โห มันเป็นคอนเสิร์ตที่จริงๆ มันเป็นโปรเจกต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ ตัวนนท์ได้เห็นโครงสร้างนี้มาสักพักแล้ว แล้วก็ เราได้มาเจอกันผ่านเคมีต่างๆ ผ่านพี่ๆทีมงานที่เขาเลือกกันอะไรเงี้ย
ครับรวมกลุ่มเล่นเกมอ่ะไม่มีอะไรหรอก
จน แต่ก็จริงก็จริงอะไรเงี้ย
เออ ซึ่งทั้งสี่คนก็เคยแบบร่วมงานเจอกันมาแล้ว
เคยเจอกันตามงานอะไรเงี้ยครับ อย่างผมกับเจฟเนี่ยได้ร่วมกันแล้ว
เออ
พลอยนี่เราก็เฉียดเฉียดกันบ่อยอะไรเงี้ย อย่างไบร์ทก็เหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะนั้นแบบครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกแบบทางการเลยที่แบบ Official 4 คนทำงานด้วยกันจริงๆเลย
เออ ใครจะแบบเจอกับใครแล้วตื่นเต้นสุดไปอยากเจอกับใครที่สุด
ครับผมอยากเจอพี่ทอยครับ
พี่ทอย
อ่ะพวกเรากลับเถอะนนท์
อ่า
เจอทุกคนเจอทุกคนเจอทุกคน
เออ
เออ
จะได้เห็นการจับคู่การรวมโชว์
เห็นไหมเขารีบเปลี่ยนเลยทุกคนทุกคนทุกคน
เห็นเคมีใหม่ๆ
เออ
หลากหลายมากๆในคอนเสิร์ตนี้
อ่า
เออเอออ่ะแล้วพี่เจฟอยากจะ
เออ
match กับใครที่สุดในนี้สี่คน
จริงๆอยากเจอทุกคนนะผม
เอ
อ้าวพี่ขอโทษครับขอโทษ
อ
ต้องตอบอย่างนี้
เราแบบ
เออ
จริงใจอะ
ครับผม
ขอโทษครับ
ทำไมล่ะทุกคนก็อยากเจอด้วยกันหมดแต่ว่าก็ต้อง
เดี๋ยว
ถ้าต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า ซึ่งจริงๆเดี๋ยวมันก็จะได้เจอกันหมดแหละ
ครับผม
เอออ่ะจริงความรู้สึกเป็นไงบ้างที่มาเจอกันอ่ะสี่คนอ่ะของไบร์ทก่อน
จริงๆ ตื่นเต้นมากเลยครับคือเขาเรียกว่าอะไรพอเห็นโชว์พอเห็นสิ่งที่เราจะทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันต้องสนุกมากๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรผมรู้สึกว่าผมไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำ ทุกๆสิ่งในคอนเสิร์ตนี้ได้อีกเมื่อไหร่แล้วก็ทุกคนน่าจะอยากดูสิ่งนี้เหมือนกันแล้วก็อยากให้ทุกคนไม่พลาดกับสิ่งที่เรากำลังจะทำกันในคอนเสิร์ตนี้
อืมเจฟแล้วครับ
ครับจริงๆคำถาม
ไม่รู้เลยเหมือนกันเมื่อกี้ก็ตอบไปเรื่อย
รู้สึกไงได้มาเจอกันสี่คน
ความรู้สึกที่มันรวมตัวกันสี่คน
ความรู้สึก
ครับผมก็จริงๆความรู้สึกคือสนุกรู้สึกว่ามันเหมือนเป็น safe zone เพราะว่าจริงๆสี่คนนี้รู้สึกว่าเคมีแล้วรู้สึกเราไม่ต้องระวังตัวอะไรมากคุยอะไรก็คุยได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเอง
อืม อืม
อ่า
พอมันมารวมกันมันก็จะเป็นโชว์ที่แบบ เราก็มีทำอะไรที่เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าสนุกมันต่างจากคนเดียวเราตรงที่ว่าคนเดียวเราแบบโฮคนเดียวต้องคิดคนเดียวอะไรเงี้ยมันเหมือนมีสี่คนมาช่วยกันคิดมีทีมมาช่วยกันคิดผมรู้สึกว่ามันสนุกมาก
อ่ะ
เขาบอกเป็นคอนที่หล่อที่สุดจริงไหมคะ
อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะ
เออ เออ
อันนี้อาจจะปฏิเสธไม่ได้นิดนึง
เอออ่ะพลอยล่ะคะความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับผมบอกว่ายินดีที่ร่วมงานกับทุกๆคนครับ
เออ
อ่า
ผมชอบเขาที่สุดจากเจเขาถือว่าผมเป็นคนเดียวที่ผมพูดทันอีกสองคนผมพูดด้วยแล้วผมพูดไม่ทันจริงๆ
เออ
ฮะ
อ่ะพี่นนท์รู้สึกไงได้มาเปิดกันสี่คน
อะยังไง
อ๋อผมเหรอครับในมุมของ จริงๆต้องบอกว่านนท์เป็นสารตั้งต้นแรก
เออ
ของ 4Kings อะไรเงี้ยซึ่งเราอะตื่นเต้นทุกครั้งแหละที่แบบว่าได้มีโอกาสแบบว่าคิดการนู่นนี่นั่นต่างๆเห็นมันเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นในส่วนของโปรเจกต์นี้วันนี้ก็จะดูแบบว่า คุยรู้เรื่องที่สุดเลยนะ
เออ
อืม
ใช่นี่ก็พยายามเหมือนกันที่จะไม่ตลกตลอดเวลาเพราะว่าอยากให้ element ของคอนเสิร์ตมันมีมิติมากกว่านั้นอะมากกว่านั้นเลยเพราะว่า4คนนี้มันไม่รู้จะได้มารวมตัวกันอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะยุ่งกันหมดเลย
เออ อ่ะจริง
อย่างความพร้อมตอนนี้ของแต่ละคนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ของผมเดี๋ยวนี้เลยครับ
เอ้ย
ขึ้นได้เลย
ได้เลย เดี๋ยวนี้เลย
มาเลย
เดี๋ยวนี้ได้เลย
ดูใบด้วย ดูใบด้วย
ผมเดี๋ยวนี้ได้เลย
ไปพร้อมไหมคะ
เหมือนเจอกันวันคอนเสิร์ตเลยครับ
ซึ่งก็อีกเดือนเดียว เดือนเดียวครับไม่รอนาน ทุกคนสนุกแน่
จะมีโชว์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมอะไรเงี้ยแต่ละคนเตรียมอะไรกันบ้างขนาดไหนแบบว่าที่
เซอร์ไพรส์ไหม
ที่ไม่เคยทำจะได้เห็นไหม
เนี่ยไบเต้นครับพี่ไบ
มีเจฟถอดเสื้อด้วยครับ
ครับผม
อ๋อเจฟถอดเสื้อทุกคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ครับผม
คาดหวังแล้วนะ
ของดีก็ต้องโชว์ครับ
เอาเหรอ
เฮ้ย
แล้ว ไปหลัง
จะเอาอะไรมาโชว์เขาคะ
ผมไม่มีอะไรโชว์เลยฮะ
เฮ้ยถอดได้ไหมคะอยากถอดเขาไหม
ดูเขาถอดกัน
คุณแม่เขามัดมาสองเชือกเหรอฮะ
อย่าให้ต้อง
อ่ะของนนท์เราอยากโชว์ซิกแพคกับเขาไหม
อ๋อไม่มีหรอกฮะสิ่งนั้นนะฮะ ใช่ใช่
แต่คุณใส่เสื้อสีทูไม่หลังแบบ
เออ
นี่นะ
คุณเพิ่งเห็นกันใช่ไหมเหมือนกัน ตอนใส่ก็ดูกระจกแต่ข้างหน้าอะไรเงี้ย ก็คำถามว่าอะไรล่ะ ก็สนุกอะครับ ผมว่าคอนเสิร์ตนี้คืออย่างเมื่อวานล่าสุดเราก็เพิ่งแบบคุยกันอัปเดตกันนู่นนี่นั่นเลยแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้มันมีแบบความเป็นไปได้มากมายมากที่มันจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ต
เออหลายคนแซวว่าจะแข่งกันหล่อไหมครับว่าสี่หนุ่มมาพร้อมกันอย่างนี้
โอ้ผมไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องนั้นเลยเพราะว่าผมมาจากสองรายการที่ไม่ได้ใช้หน้าผมเลยอะผมไม่มีสิทธิ์พูดเลย
เราไม่ได้ขายหน้าตา
รายการแรกเขาหันหลัง รายการสองเขาหน้ากากมาใส่วันนั้นผมพูดอะไรไม่ได้เลยอะ
แล้วสามคนละคะ
ไปนู่นเลย
แซวว่าแบบว่าจะแข่งกันหล่ออย่างเงี้ย
ก็เราหล่อกันคนละสไตล์
ตอบดีว่ะ
อันนี้เป็นคำตอบเดียวด้วยที่ถูก
เป็นสไตล์ไหนคะ
ครับผมพี่ว่าเป็นคนละสไตล์
เจฟรออยู่แล้วค่ะ ทุกมุมมอง
ขอบคุณครับ
อ้าวไม่ตอบ
อ่ะถ้าถามว่าจุดขายอะของไบร์ทกับจุดขายของไบร์ทคืออะไร
ต้องถามผมว่าต้องถามคนดูมากกว่า ว่าอยู่ที่คนเขาเลยผมว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีจุดขายหนึ่งที่ผมแบบเตรียมมาอยากจะ present ออกมาอยากจะทุกคนน่าจะมาชมเลย
อ่ะของเจฟล่ะคะจุดขายของเจฟ
จุดขายอะครับผมก็ขายได้ทุกจุดฮะขายได้ทุกจุดครับผมก็
ไม่มีใครเข้า King of อะไรเลยเหรอ
ไม่มีพูดถึงคือยังไม่ได้พูดคอนเสิร์ตสักที
พี่อยากจะซื้ออะไรอ่ะเออจริงๆจริงๆผมมองว่าตัวผมเองอย่างชื่อของแต่ละคนมัน represent โชว์ของแต่ละคนนะ darkness อะไรเงี้ยคืออย่างจากสังเกตก็คือเพลงผมมันจะ dark
เข้าเรื่องสุดยอด
ถูกต้องเข้าคอนเซ็ปต์
จะได้ไม่กดดันอยู่คนเดียว
dark dark นิดนึงอะไรเงี้ยก็คือแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองส่วนผมก็จะมีเพลงที่มัน dark เนาะแล้วก็โชว์ที่มันแบบดุดันนิดนึงแล้วก็โชว์ที่เป็น vocal แล้วก็เล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างไบร์ทมาคอนเซ็ปต์อะไรคะ
ผมเป็น clown ครับ ก็คือทุกคนพร้อมลอยไปกับผมได้เลยครับ
อ้าวอ่ะของลอยแล้วคะลูก
อ๋อเป็น King of Wizard ครับแบบว่าทดลองวิทยาศาสตร์ไปเรื่อย
คนละอัน
เอา
นนท์ล่ะคะลูก
วิทยาศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ของผมเหรอครับก็เป็น King of Earth ครับ King of World ซึ่งมันก็จะเป็น element ที่เหมือนอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยในเพื่อนสามคน
อืม อย่างไรคนคาดหวังของแขกรับเชิญจะมีแบบเซอร์ไพรส์
แขกรับเชิญเหรอครับ มีแน่ๆ เพราะว่าพวกเราสี่คนอยู่ด้วยกันนานๆทั้งคอนเสิร์ตผมว่าก็เหนื่อยเหมือนกัน มันไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่ามี guest เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยก็จะสนุกขึ้นแล้วก็คอนเสิร์ตด้วยความที่หลายๆคนได้เห็น
อืม
ภาพปกใบปิดของมันแล้วเนาะว่าธีมมัน ไปได้เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นการมี
ครับ
guest เข้ามามันก็จะเพิ่มอีก dimension หนึ่งขึ้นไปอีก
ผมเชื่อว่า guest แต่ละวันก็น่าจะไม่เหมือนกันด้วย
อืม
ใช่เพราะว่าเราอยากให้มันมี dynamic ที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับผม
เอาจริงคัดเลือกยากไหมเพราะเรารู้จักคนเยอะมากแต่ละคน
ใช่ไหม
โอ้โหคัดเลือกยากไหมเหรอ ผมว่าอ่ะใครที่เหมาะกับKingdom ครั้งแรกดีกว่า เพราะเราไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์นี้มันจะมีในครั้งต่อๆไปไหมอะนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแบบในหน่วงครั้งแรกมันก็จะมี selection ว่าเป็นยังไงอะไร
พรุ่งนี้ต้องกดบัตรแล้ว
อ่ะ
มีสวดภาวนาขอ
ครับ
เออ
พรคาถาให้แฟน
มีเคล็ดลับมีเคล็ดลับไหมแบบว่าต้องกดได้เร็ว
แฟนๆกลัวกดไม่ทัน เอาแล้ว
อย่า
ยากเลย
ขอหนึ่งคาถาได้ไหมคะ
มองดิอย่ามอง
ยากเลยเพราะว่าญาติผมยังโดนบัตรผีอยู่เลยนะฮะ ใช่ไปยืนเก้ออยู่หน้าคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ครอบครัวเราก็ยังต้องรอ
ใช่
พรุ่งนี้เหมือนกันครับผม
ใช่อะไรเงี้ย
เราคิดว่าพวกเราสี่คนจะสร้างปรากฏการณ์โซเอาในกี่วินาทีดีคะ
อืม
เราไม่ได้คาดหวังในสิ่งนั้นแต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเจอกันดีกว่าอยากให้ทุกคนมาได้ดูโชว์นี้ดีกว่า
อืม เออ
เอาฝากหน่อยค่ะ
เชิญชวนหน่อย
ครับบายครับ เอาเลยเพื่อน
ครับผม Kingdom Concert นะครับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยว The Concert Application นะครับ 10 โมงเช้าก็มาดูพวกเรา 4 คนนะมี 2 รอบการแสดง1 ทุ่มนะ2 ทุ่มนะครับเจอได้ครับผมแล้วก็เป็นเดี๋ยวพี่ทอยจะเสริมที่เหลือ
ทาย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 
ครับทอยเสริมทั้งหมดเลยที่เหลือครับ
อ่ะคอยฝากเลยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกเลยคือแบบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับแล้วก็นานๆจะมีทีครับลองดูครับ
อืม
อืม
เยี่ยมมากขอบพระคุณจ้
โอเคค่
ขอบคุณครับ
า
ะ